ผูกเบ็ดเดินหนอนต้องผูกยังไง มาดูคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ผมก็มีเทคนิคนะเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับผมเกี่ยวกับการผูกตัวเบ็ดที่ใช้สำหรับเดินหนอนนะครับผม โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยครับ นี่ก็เป็นสาย PE นะครับผม step แรกนะฮะให้เราทบสาย PE เข้าหากัน ให้เป็นห่วงลักษณะอย่างนี้ฮะเป็นห่วงลักษณะอย่างนี้นี่ step ต่อมานะครับผมเราจะใช้ห่วงสาย PE นะครับ สอดเข้าในรูนะสอดเข้าในรูตัวเบ็ดนะโดยสอดจากด้านหน้าไปนะครับผมตอนสอดก็ระวัง เกสรนะเกสรของคมเบ็ดปลายเบ็ดด้วยนะครับผมโอเคนะฮะ สอดเข้าไปฮะถ้ามันใหญ่มากก็รูดมันเล็กลงครับผม เพื่อเข้าได้ครับผมให้ได้ลักษณะอย่างนี้นี่อย่างนี้นะครับผม ต่อมานะก็ เราจะพันนะผมเราจะใช้ปลายสายตัวเนี้ยที่ห่วงเราเนี่ยพันรอบสาย PE นะ พันจากข้างล่างขึ้นข้างบนประมาณ3รอบนะครับผมโอเคนะครับ พันกันเลยนะฮะ1รอบนะฮะ2รอบ แล้วก็3รอบนะฮะ จากนั้นนะครับผม เราจะสอดนะสาย PE นะครับผม สอดสาย PE เนี่ยฝั่งซ้ายมือคุณเนี่ยปลายไอห่วงเนี่ยปลายสายเนี่ยสอดเข้าในห่วงครับผม ห่วงที่เรามือขวาจับไว้นะผมสอดเข้าอย่างนี้ สอดเข้าอย่างนี้ครับผม สอดเข้าไปนะผมสอดเข้าไปอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับผม เราจะใช้ตัวเบ็ดเนี่ย เกี่ยวนะ เกี่ยวแล้วก็สอดเข้าในสาย PE อย่างนี้ผมคล้องมาอย่างนี้ นี่ครับผม ลงมาอย่างนี้ นี่ฮะ แล้วก็ค่อยๆลูดครับผมค่อยๆแต่งสายนะผมตอนนี้อย่าเพิ่งลูดเร็วนะครับเพราะว่าถ้าลูดเร็วสายมันจะกดทับกันจะขี่กันจะไม่สวยครับผม มันจะไม่เรียงตัวบ้างนะครับนี่ลูดมาอย่างนี้ครับผมค่อยๆแต่งมาอย่างนี้ แล้วก็ลูดไปเรื่อยครับผม แต่งมาเรื่อยๆลูดไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบครับผมไม่ต้องใจร้อนนะฮะ ถ้าตัวไหนมันกดขี่กดทับกันก็ดึงนะดึงไปนะ นี่ครับผม ปั๊บอย่างนี้นะครับผม ดึงสายด้วยครับผม ดึงสายสองเส้นนี้นะสาย PE สายนี้มันหดตัวเข้าไปนะครับให้มันเรียงตัวนะครับ นี่ครับผม ระวังมือด้วยนะครับระวังเกสรตรงนี้เกสรตรงนี้จะทิ่มมือเราเนี่ยเกสรตรงนี้นะ จะทิ่มมือนะครับผม ดึง โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้ แล้วนะผมโอเคเนี่ยสวยมากครับผมจะเรียงตัวสวยมากนะนี่ครับเห็นไหม ครับ แน่นหนาครับผมไม่มีหลุดครับไม่มีหลุดเงื่อนนี้ไม่หลุดไม่มีหลุดแน่นอนนะฮะ สำหรับสายเท็กซัสริกนะต้องเป็นนะครับคนที่คิดจะเดินหนอนนะต้องผูกให้เป็นนะฮะแบบนี้ครับผม เนี่ยใช้ดีมากนะครับผมเสร็จแล้วก็ ตัดปลายสายครับผม ตัดปลายสายในส่วนที่เราไม่ต้องการนี่ออกไปนะครับ จะใช้คัตเตอร์ตัดนะครับผม นี่ ได้ลักษณะอย่างนี้นะครับผมลักษณะนี้ จะใช้ไฟแช็กลนก็ได้ไม่ลนก็ได้ครับแล้วแต่นะครับนะ แข็งแรงทนทานนะครับผมนี่ โอเคนะครับ นี่ครับ นี่ โอเคครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผม ทำคลิปในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับผม